สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Onyx D Gate กับเกม One Punch Man The Strongest ครับผม ซึ่งวันนี้จะมาเปิดหาฮีโร่คลาส S ลำดับอันดับ 3 ซิลเวอร์แฟงนั่นเอง ปรมาจารย์หมัดสายน้ำทลายหิน นะครับผม เนี่ยดูรางวัลมีทั้งซิลเวอร์แฟง โซนิก จักรพรรดิเด็ก ราชาทะเลลึก ซุปเปอร์ดาร์ชาย ราชาใต้ดิน วัคซีนแมน อาชูราคาบุโตะ และอะตอมิก นะครับ ไม่ อย่าปล่อยให้เสียเวลาไปเลยกันเลยดีกว่าใครกล้าขยับตัว บูฟายอีกทีหนึ่ง เฮ้ย ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันกำลังดูอยู่ โอ้พี่มืด ซุปเปอร์อลอยดาร์ชายอีกทีหนึ่ง
Nope, nope, nope.
ให้ฉันแบบแล้วตำนานนี้ก็ไม่เลวสาหร่าย
Nope, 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 nope.
โอ้โห ดีแผด3ที่3อะไรเนี่ย4อย่ามาเกะกะออนีน่าใส่หมอกโอ้40ใบผ่านไปเฮ้ยไม่สิพวกเราลองไปพิสูจน์ว่าคำบอกเล่าเป็นจริงหรือเท็จบูฝ่ายเปล่าวะ นั่นไง
ปัง
เฮ้ยไอ้ฉันรับบัตรบูฝ่าย3รอบนะไอ้สาหร่าย
ปัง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 
เฮ้ยบีทคิง โอ้โห ครับ